ตอนนี้น้ำท่วมอำเภอบ้านไผ่แล้วครับ ดู ดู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 โอ้โหตอนนี้อยู่แยกรสพนะครับเนี่ยดูที่ดูน้ำท่วมรถหมดแล้ว <laughs> เอาโอ้โหโอ้โหไม่ ทำยังไงระบาดนี้เอา ตาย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 โอ้โหน้ำท่วมหมดเลยครับ น้ำท่วมอำเภอบ้านไผ่แล้วเนี่ย ทำยังไง <laughs> ตอนนี้อยู่แยกรสพครับ โอ้โห น้ำท่วมเลยครับดูสิด้วยโอ้โห ท่วมไปหมดเลย น้ำท่วมอำเภอบ้านไผ่ครับอำเภอบ้านไผ่ ตอนนี้อยู่หน้า สหกรณ์การเกษตร บ้านไผ่ครับ ตรง แยกรสพ มันก็ ท่วมเยอะอยู่นะครับ น้ำก็อยู่ประมาณ60 50-60 เซนนี่นะครับ นี่ตรง แยกเข้าบ้านไผ่ ตอนนี้มาที่แยกยามาฮ่าครับ แยกยามาฮ่า ก็ สายเจนจบทิศมันน่าจะท่วม น่าจะท่วมอยู่ สายเจมจุทิศ โอ้โห อันนี้ที่ แยกยามาฮ่าครับ แยกยามาฮ่าดูสิน้ำท่วมไปหมดเลย โอ้โห โลตัสก็ไม่ท่วมครับน้ำโลตัสไม่ท่วมนะครับ โลตัสไม่ท่วมเลยนะครับ ตอนนี้เลย มา แยก ซอยแก้วประเสริฐนะครับ น้ำไม่ท่วมแล้ว แต่อีกฝั่งหนึ่งท่วมอยู่นะครับ ฝั่งหนึ่งท่วมอยู่ นะ